มีแต่คนว่าขี้เหร่ไม่มีใครรัก Physical Mark ไม่สวยให้มันรู้ไป E Y E S E yes
ผมเป็นหัวหน้าองครักษ์ครับ เราอาจจะต้องฝึกหนักหน่อยนะครับ
นี่คืออาหารม้า
เฮ้ย นี่มันแครายนี่นะ
แครอทไปทำอะไรแครายรถติดจะตายห่า
ขาซ้ายไปก่อน โยกไปเออเสยเอาให้สุดเอาให้สุดเลยครับผม
จำเป็นไหมคะว่ากางเกงต้องรัดค่ะ
มันจะได้เห็นสรีระครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ห้ามเถียงครู
ค่ะ
Facebook
มั่นใจชาวประดังราวีเกินหนึ่งล้านรักเจ้าหญิงตุ๊กกี้
เก็บเลยนะครับ
ได้ไหมคะ
ฝันดีนะครับเจ้าหญิงของผมเจ้าหญิง ผมมาที่นี่พร้อมกับความหวังของคนทั้งประเทศพวกเขาพร้อมที่จะเสียสละให้กับเจ้าหญิง
ไม่เป็นไรฉันชินแล้วล่ะ
คุณเคยจริงใจกับผมบ้างไหมอ่ะต่อไปนี้ผมจะไม่เชื่อคุณอีกแล้ว
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้
เธอคือวันเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจเธอคือวันเย็น
ไม่มีคนดูแลเลย
แค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน
ทำไมหัวใจเต้นดังจังเลยครับ
ตอนนี้ฉันมืดสนิทแล้วใครปิดไฟ
หมวก
ใครปิดไฟอะ
หมวกหมวกครับหมวกครับหมวกครับหมวกบังตาครับโอ้
หมวกนะมันบังตาแต่ความรักอ่ะมันไม่เคยบังใจ
หยอดทุกดอกเลย